หมีประหยัดเวลาแต่ลิงจำได้ทั้งชีวิต มีเพื่อนสองตัว ตัวหนึ่งเป็นหมี อีกตัวหนึ่งเป็นลิง วันหนึ่งหมีไปรับลิงที่สนามบิน ตั้งใจจะพาไปเที่ยวด้วยกัน ทุกอย่างราบรื่นหมีขับรถดีดูแลลิงดีคุยกันสนุกตลอดทาง จนใกล้ถึงที่พัก ตรงนั้นถ้าจะไปส่งให้ถึงหน้าที่หมีต้องขับรถวนอ้อมใช้เวลาอีกประมาณ10 นาที แต่ถ้าจอดตรงนี้ ให้ลิงลงแล้วยกกระเป๋าเดินทางข้ามสะพานลอย จะถึงที่พักเร็วกว่าเยอะหมีคิดว่า ลิงตัวเล็กคล่องแคล่ว ยกกระเป๋าเองได้ และจะประหยัดเวลาหมีจึงจอดรถ ให้ลิงลงแล้วยกกระเป๋าเดินข้ามสะพานลอยไปเอง พอขับรถออกมาได้ไม่นานหมีเริ่มคิดขึ้นมาในใจว่า ถ้าเป็นตัวเอง คงอยากให้เพื่อนขับรถไปส่งให้ถึงที่ มากกว่าต้องยกของเดินข้ามสะพานลอย ไม่ใช่เพราะทำไม่ได้ แต่เพราะมันคือความรู้สึกว่า อีกฝ่ายอยากดูแลเราให้ถึงที่สุดหมีเลยโทรกลับไปหาลิง ถามว่าเมื่อกี้ไม่โกรธใช่ไหม ลิงตอบกลับมาเรียบๆ ไม่ว่าอะไรเลย แถมยังขอบคุณ ที่มีอุตส่าห์มารับตั้งแต่สนามบิน คำตอบนั้น กลับทำให้มีรู้สึกหนักในใจ เพราะมีรู้ดีว่า ถ้าเป็นตัวเองในสถานการณ์เดียวกัน ลิงจะยอมเสียเวลาอีก10 นาที เพื่อขับรถไปส่งเพื่อนให้ถึงที่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้ง การเลือกทางที่เร็วกว่า อาจไม่ใช่การเลือกที่ใส่ใจกว่า และมิตรภาพที่ดี ไม่ได้วัดจากการไม่บ่น แต่วัดจากการคิดถึงความรู้สึกของกันและกัน ก่อนความสะดวกของตัวเอง อย่าลืมแชร์เรื่องนี้ไปให้คนที่คุณรัก